สวัสดีครับ พบกับบ่าวหวานพามวลพระแสบอีกเช่นนึงนะครับวันนี้ก็บ่าวหวานก็จะมารีวิว นะของขวัญของขวัญวันเกิดพี่น้อง ของขวัญวันเกิดนะครับเพื่อนส่งมาให้นะครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังนะครับพี่น้องเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ บ่าวหวานเกิดวันที่แปดมกรานะครับ แต่ก็เอามาเบิ่งกันเลยครับว่าของขวัญชิ้นนี้จะจะเป็นอหยังนะครับ ช่างโหนง ส่งมาให้ครับ มีสหายสายคมนะครับสั่งมาให้ เขามาเปิดเบิ่งกันเลยนะครับว่า ของขวัญชิ้นนี้สิเป็นอหย่างนะครับ เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกนะครับที่บ่าวหวานได้ เป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เดี๋ยวบ่าวหวานต้องเอาเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับเนาะเพื่อได้ติดต่อกัน ว่าเพิ่นเขียนด้านนอกเบอร์โทรเพิ่นเขียนไว้ด้านนอก ช่างโหนงครับ รู้จักกันมาหลายปีแล้วครับ กับช่างกับช่างโหนงเนาะรู้จักกันมาหลายปีแล้ว อืมเบอร์โทรหายหายไปตัวนึงพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับว่าของขวัญที่บ่าวหวานได้มาสิเป็นอหย่างนะครับ พี่น้อง เบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะแพ็คมาอย่างดีนะครับ พี่น้อง ของขวัญวันเกิดบ่าวหวานนะครับเห็นชัดก็เดี๋ยวบ่าวหวานขยับมาไกลๆอีกหน่อยเนาะ เป็นของขวัญวันเกิด ชิ้นแรกนะครับพี่น้อง แอนแอนแอน พี่น้องโหย ถึกใจขนาดเลยครับ ของขวัญวันเกิดนะครับของหมักครับ ช่างโหนงมอบให้ขอบคุณช่างโหนงได้หลายนะครับเนาะ ที่มอบของขวัญชิ้นนี้ให้บ่าวหวานนะครับเนาะ ถึกใจหลายครับ หูใจบ่าวหวานขนาดเลยครับว่า บ่าวหวานมักส่งนี่ ครับเนาะเดี๋ยวก็จังไดก็ ดีใจครับสุดยอดครับบ่าวหวานทรงนี้ขนาดนี้บ่าวหวานมัก แล้วก็ ฝีมือครับ ฝีมือของช่างโหน่งช่างโหน่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวหวานจะเอาเบอร์โทรลงไปใส่อีกเทียหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลง YouTube หรือว่า เดี๋ยวลงเฟซนะครับ บ่าวหวานก็จะแนะนำนะครับ มีช่างโหน่งงามพี่น้องงามอีหลีถูกใจแห้งครับ ถือว่าเป็นศิษย์พี่นะครับ ต่อร้อยต่อพี่น้องร้อยต่อดามร้อยต่อดาม มีหมดให้พร้อมนะครับ งามอีหลีพี่น้อง สันพี่น้อง สันมีด กำลังเหมาะเลยครับสำหรับมีดเดินป่านะครับถูกใจบ่าวหวานแห้งอีหลี ขอบขอบคุณช่างโหน่งหลายๆนะครับเนาะ มีพระท่านได้เปิดคมพี่น้อง มีพระท่านได้เปิดคม โอ้งามพี่น้องงามงามแห้งอีหลี ถูกใจแห้งมีดทรงนี้ บ่าวหวานก็ ความใฝ่ฝันของบ่าวหวานก็ คิดว่าจะเฮ็ดมีดทรงนี้นะครับเป็นอันดับแรก เพื่อจะขายนะครับของช่างโหน่งมีตานะครับเนาะมีตาสัญลักษณ์นะครับเนาะเป็นรูปสายฟ้าพี่น้อง รูปสายฟ้าครับ ช่างโหน่ง ครับมีสหายสายคมนะครับเนาะ กับฝัก เป็นไม้สักทองหรืออย่างกระบุงนี้เป็นตาหมายพี่น้อง เป็นตาใหม่เลยสวยงามแห้ง พี่น้อง ฝีมือเนียบฝีมือเนียบอีหลี ให้กันด้วยใจนะครับตัวนี้บ่ได้สั่งตีบ่ได้สั่งหยังเลยนะครับ ให้กันด้วยใจคบกันมาในเฟซนี่แหละครับพี่น้อง ที่ฮู้จักกันในเฟซนี่แหละ คือว่าคนฮักกัน ฮักกันโดยใจพี่น้อง ให้กันมาโดยใจนะครับผมก็จะรักษามีดเล่มนี้ ไว้ จนกว่าชีวิตของผมเนาะครับเนาะมีดเล่มนี้ต้องอยู่ต้องอยู่คู่จนกว่าผมจะเบิดลมหายใจนะครับ ฝากบอกถึงช่างโหน่งนะครับเนาะ ชื่อจริงเพิ่นผมวัชราเนาะผมก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเฟซ ลงไว้ในเฟซลงไว้ในรายละเอียดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ สนใจอยากจะได้มีสักเล่มหนึ่งเนาะครับเนาะ จะได้ติดต่อไปติดต่อไปกับช่าง นี่ครับให้กันโดยโดยใจนะพี่น้องครับช่างโหน่งให้บ่าวหวานนะครับเนาะ รู้จักกันในเฟซนะพี่น้องรู้จักกันแค่ในเฟซนะครับ คุยกันถือข้อกัน ให้มาเป็น ให้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะครับพี่น้อง ขอบคุณช่างโหน่งหลายๆขอบคุณหลายๆครับมักอีหลีนะครับมักอีหลีสักมื้อนึงจะได้ไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับมีดทรงนี้มักหลาย แต่ ครับพี่น้อง เป็นเหล็กแหนบครับทางเพิ่นจะเอา จะจะเฮ็ดเหล็กแหนบครับ สวยงามพี่น้องสวยงามสวยงามอีหลี นะครับ กำลังเหมาะมือนะครับใส่เดินป่าก็บ่ได้เกะกะเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกับข้าวหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้ตามใจสั่งล่ะพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจที่จะ สั่งตีมีดกับช่างโหน่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหวานจะลงรายละเอียดไว้ ให้ให้พี่น้องได้เห็นนะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวหวานนะครับกับ ช่างโหน่ง ก็ รู้จักกันมาโดนเติบแล้วพี่น้อง ก็เพิ่นมีน้ำใจ มีน้ำใจ เอามีดมาให้วันเกิดเป็นของขวัญที่แบบประทับใจสุดๆนะครับเนาะ เป็นของขวัญประทับใจสุดๆเลยครับสำหรับผมบ่าวหวานก็ ปลื้มปลื้มตั้งใจนะครับ ปลื้มตั้งใจที่ว่า ได้มีดเล่มนี้ ได้มีดเล่มนี้จากช่างเนาะ จากช่างโหน่ง ยังเหลือช่างโต้งนะครับอาจารย์ช่างโต้ง ช่างโต้งยังเงียบๆอยู่นะครับเนาะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับบ่าวหวาน กระทัดกระทัดรัดพี่น้องกระทัดรัดกระชับเนาะกระทัดรัดกระชับ ใส่เป็น งาน กำลังปานกลางพี่น้อง แต่เป็นงานหนัก ประเภทที่ว่าไปโค่นไปล้มหยังก็คือเสียบ่แม่นนะครับมีดประเภทนี้เป็นมีดอเนกประสงค์พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวเวลาเราออกออกป่าเข้าป่าเดินป่าจั่งซี้นะบ่แม่นมีด ที่เราต้องเอามาถางไร่ถาง ภูถางเขาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นมีดที่ว่าเออจะเป็นมีดสะสมก็ได้พี่น้องงาม งามครับ ก็อยากแนะนำนะครับอยากแนะนำช่างโหน่งอีกคนหนึ่งนะครับเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับเป็นช่างที่มีฝีมือเฮ็ดงานออกมาด้วย อารมณ์ศิลป์ด้วยอารมณ์ศิลป์นะครับ อ่ะพี่น้อง เบิ่งคักๆ ถ้าบ่าวหวานมีเวลาว่างนะครับบ่าวหวานก็จะไป หาเพิ่นนะครับไปเรียนรู้ วิชากับเพิ่นนะครับเนาะ การรีวิวก็ อาจจะบ่ค่อย ปานใดนะครับแต่ว่าก็ คนรีวิวนี่ก็ซึ้งถึงน้ำใจพี่น้อง เนาะ กำลังกำลังดีครับมีดเดินป่า มีดมีดเดินป่าเฮาก็ บ่ได้จำเป็นว่าเฮาจะจะต้องไปใช้มีดที่ว่ามันใหญ่นักหนาอิหยังเพียงแค่ว่าเฮาใส่ เพียงแค่ว่าเฮาใส่มีดให้มันเป็นนะพี่น้องเนาะ เพียงแค่ว่าเฮาเฮาใส่มีดให้มันถือกับหน้าที่ของมัน แค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับเนาะแต่สำหรับเล่มนี้ครับบ่าวหวานประทับใจมากครับ ประทับใจมาก ครับ บ่าวหวานก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับเนาะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ